อ่าวันนี้นะคะ จะปิดแผลไมโลนะ ไม่ให้มันเลียนะคะ อ่า สิ่งที่เรามีนะคะก็คืออย่างแรกเหมือนเดิมนะคะ ก็คือน้ำเกลือนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพ่นสเปรย์นาโนนะคะ ของเพเทอร่านะคะ แล้วก็ทาด้วยบาล์มนะคะ แล้วคราวนี้เราก็จะปิดแผลด้วยผ้าทำแผลนั่นเองนะคะ นี่ แล้วก็พลาสเตอร์ตัวนี้นะคะ ปิดแผลนะคะ ของ สาม เอ็ม มา จับลากออกมาก่อน จึ๊บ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 คนสวย อืม เราต้องย้ายฝั่ง เดี๋ยวนะ กลับไมโลก่อน กลับด้านก่อน โอเค เพราะว่าที่เขาเป็นอ่ะ มันคือฝั่งนี้ เละหมดครับ เละเทะครับ มันแห้งแล้วแหละ แต่คราวนี้มันก็ยังเลียอยู่นะคะ นุชก็เลยอยากจะปิดแผลไปเลยนะคะ ก็คือไม่ต้องให้มันเลีย ไม่ต้องให้มันเห็นไปเลยนะคะ นี่ มันแห้งแหละ แต่คราวนี้เราอยากจะแบบปิดไปเลยนะคะ เราก็เดี๋ยวเอาผ้าพันแผลแล้วกัน ง่ายๆนะคะ เพราะว่าที่บ้านมีอยู่แล้วนะคะ คราวนี้เราก็มาทำการเช็ดแผลก่อน เพราะว่ากลางคงกลางคืนนะคะ ก็คือเลียเหมือนเดิม คราวนี้นุชก็คือจะล้างแผลให้เขาแค่วันละครั้งนะคะ ก็คือตอนบ่ายๆละกันนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้อีกทีสลับกันอะไรเงี้ย วันละครั้งพอ ไม่ต้องเปิดแผลบ่อยนะคะ แล้วก็ให้แผลเขาหาย นี้เราก็จะพยายามเช็ดเยอะๆทำความสะอาดนะคะ เพราะว่าเขายังเลียอยู่ไง แล้วพอเลียมันก็ไม่หายสักทีนะคะ นุชก็เลยว่าดูก่อนว่าที่บ้านมีผ้าพันแผลอยู่ไหมนะคะ ก็เลยปิดดีกว่า เขาจะได้ไม่ต้องเห็นนะคะ แล้วก็ได้ไม่ต้องเลียอีก มา คราวนี้ก็พ่นด้วยสเปรย์นาโนนะคะ เพเทอร่านะคะ วันนี้เป็นวันที่สิบสองแล้วนะคะ นุชว่ามันสิบสองวันแล้วไง แล้วคือแบบ เฮ้ย มันไม่หายสักทีนะคะ เพราะว่ามันยังเลียอยู่ไง กลางค่ำกลางคืนก็ยังแบบลุกขึ้นมานั่งเลียแบลบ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 อยู่นั่นแหละนะคะ แล้วก็เขานอนเนี่ย เขานอนอย่างเงี้ย นอนกับพื้นอ่ะ เนี่ย บางทีเราก็แบบเผลอเนาะ เขาก็จะเลียของเขา รู้ก็เลย งั้นปิดแผลเถอะ ตัดปัญหานะคะ อ่ะ ตามด้วยบาล์มนะคะ เพราะว่ารอบที่แล้วที่เขาหายอ่ะ นุชก็คือปิดแผลเหมือนกัน ไม่ให้เขาเลียเลยนะคะ ปิดไปเลย ไม่มีอะไรจะเลียแล้วไง ทำอะไรไม่ได้อะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารอบนี้จะใช้เวลาถึงเดือนไหม เพราะว่ารอบที่แล้วก็เป็นเดือนแหละ แต่เนี่ยขนมันขึ้นนะเนี่ย ขนมันขึ้น แต่ว่าเนื้อมันไม่ ไม่เต็ม รอบที่แล้วอ่ะ เนื้อมันมาแล้วตรงเนี้ย เนื้อมันจะแบบเป็นสะเก็ด ตกสะเก็ดนะคะ เบตาดีนก็มีน่าจะบอกให้ แต่ไม่เอาไม่ใส่เบตาดีนเดี๋ยวกลัวกัดแผล บางๆเหรอ ปิดไปเลย เดี๋ยวจะปิดอย่างนี้ งั้นก็สองแล้วกัน ที่จริงอย่างนี้มันก็ได้แหละ มันได้ไม่อับ คิดอยู่ว่าจะยังไงดี ปิดอย่างนี้แล้วกัน โอเค อย่างนี้แล้วกันนะไมโลนะ อย่างนี้ดีกว่า ปิดไปเลยนะคะ แล้วก็นุชอะจะพันรอบขาเขาไปเลย นี่ โอ้ย นี่ นุชก็จะพันไปเลย ชึบ เพราะรอบที่แล้วก็ทำนี้แหละ ส่วนตรงกลางนะคะ เราก็ ที่จริงอ่ะ เราอ่ะต้องตัดขนให้เขาสั้นๆเลยนะคะ มันได้ไม่ต้องติดขนเขา หยุดเลย ไม่ต้องไป หยุด หยุด ยังไม่เสร็จเลย ไม่ก็ ใครให้ไป อืม มานี่ โอเค